อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go โอเคนะครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิม KINGNONKD เนาะเรามาอยู่ในเกาะเลคซี่ครับคุณดู มันล่าผมแล้ว นะครับผมเรามาอยู่ในเกาะเลคซี่เนี่ยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาล่านะครับผมด้านของอ่าเกาะอะไรนะมันคืออะไรนะไอ้นั่นแหละกล่องนั่นแหละนะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยกันนะครับผมโอ้โหโอเคไป let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับคนดู ร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ เจ็ด เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนะครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคืออะไรอ่ะ กอใหม่ปะเนี่ย ใช่ไหม ดูดิใช่หรือเปล่า เฮ้ยใช่จริงปะ เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยกอใหม่โหซื้อล็อกโพสมาแต่กูไม่ได้ใช้เลยนะโอ้เลคซี่กอเลคซี่เหรอเอ้า เอ้าไหนอ่ะเฮ้ยนี่ไง กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วโอ้โห เฮ้ยโอ้โหโหดมากโหดเวอร์เกินพี่ใจเย็นขอซ่อมก่อนขอฮิวฮิวฮิวก่อน โอเคฮิวฮิวฮิวก่อนโอเค ลุยเลยดีกว่า นี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ my god เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ โหเลือดเจ็ดล้านเนี่ยนะสู้ไหวปะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็มีน้องๆมาแล้วนะครับผมอันนี้คือเซิร์ฟธรรมดานะคนดูเออ มาดิ โอ้โหโคตรเวอร์เลยอ่ะคนดูอลังการมากครับผม แปลงร่างก่อนโอเค ยิงเข้าไป ต้องรุมหลายๆคนนั่นเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย skill ไม่โดน ปึ๊บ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 โอเคโดนครับ โอเค ระวังด้วยใครเข้ามา บอกให้เด็กมาช่วยหน่อยดิ โห มีแค่พวกผมสองคนนั่นเนี่ย โหยากมากคนดูอุ้ยผมตายเลยโอ้โหเดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ โอเคนะครับผมล็อกโพสผมก็ทำงานนั่นนี่เห็นปะ คนดูนี่นะครับล็อกโพสผมทำงานนั่นนี่ นะครับชี้ไปแล้วนะครับตรงนั้นโอ้โห คือค่อนข้างที่จะแบบสู้ยากพอสมควรเลยนะคนดูครับ ใช่นะครับโอ้โหตอนนี้คือรีรีผลปีศาจนะครับระบบรีผลปีศาจนะครับเราต้องหลบให้ได้นะผมนะ ใช่นะครับผมเราต้องหลบให้ได้นั่นเองนะครับผมเพราะแอดมินก็บอกแล้วนะว่า มันก็ถือว่าหลบได้นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ระวังตัวด้วยละกันซึ่งผมเนี่ยก็โดนแล้วแหละนะครับผม โดนแล้วแหละนะครับผมพูดเสนอเลยเนี่ยปะ ผมโดนละ นะครับ ผมโดนง่ายมากเลยผมหลบไม่ค่อยเก่งไง เป็นคนที่หลบไม่ค่อยเก่งโอ้ ผมโดนวะนี่ โดนทีนี้ตายเลยนะครับผม โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าผม แรงมากคนดูอันนี้ผมเวลตันนั่นนี่ โอเคครับโอ้โหลืมเปลี่ยนภาษาอีกโอ้ โอ้โหผมตายแน่ๆเลยมาก็ไกลลืมเปลี่ยนภาษาอีกท้อเลย นะครับ โอเค อยู่ก่อนช่วยหน่อย ไม่มีคนมาช่วยเลยคนดูครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่มีคนมาช่วยเราเลย มีก็ไม่อะไรกันเห็นป่ะคนดู ไม่อะไรกันเลย อะไรกันไหนก็ไม่ได้เหรอ โอ้โหจะตายแล้ว ฮีกัน โอเค ซ่อมเตงโอเค ไม่อะไรกันวะ เขา <coughs> ไม่อะไรกันเนาะคนดูแปลกๆสวยงาม เฮ้ยจูก่อน <laughs> จุกเลย นี่ไง นี่ แล้วก็บินหนี <laughs> บินหนีก่อนบินหนีก่อน step step ต้องเป็น step แนะนำเนาะให้เอาที่ฮิวมาด้วยนะครับนี่ฮิว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บระวังด้วยนะเฮ้ยโดนผมปะ โอ้โหกูตายเลยทีนี้ปะโถเว้ย ตายเฉยเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็มีมังกรหลายตัวนะครับมุ่งหน้าไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากนะครับมีคนบอก เอฟ ซี เออเขาไม่อะไรกันเนาะ แปลกๆนะครับ ally กันก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับผมเราจะได้สู้กันร่วมมือกันสู้ได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าตอนนี้คือแบบ เออนะครับผมใครก็อยากเห็นกล่องในคนดูเราต้องสุ่มกล่องด้วยนะข้างในนั้นน่ะนะครับผม โอเคนี่ไง นี่ล็อกโพสนะครับนี่เขาบอกอยู่นะครับ ถือว่าเป็น game pass ที่ค่อนข้างจะราคาถูกแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับถ้าเราได้กล่องน่าจะได้ของด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะคนดูครับ โอเคเมื่อกี้ผมก็ตกใจเลยนะว่าเฮ้ยมันเกิดแล้วนะครับผมบอกก่อนมันจะเกิดไกลมากๆนะครับมันจะเกิดไกลเกาะธรรมดามากๆเลยนะท่านผู้ชมครับโอ้โหโคตรไกลเลยอะนะครับผมโอเค ปลาเราก็เป็นปลาไหลไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ตายรอบนี้นะครับเราตายไปสองรอบแล้วโอเคนะครับที่ผมมาเจอเซิร์ฟนี้ได้นะผมก็เข้ามามั่วๆนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี่แหละสุ่มมันก็เข้ามาเลยเนาะเพราะว่ามีคน on ไว้ทิ้งไว้เยอะแหละนะครับผมโคตรเยอะเลยแหละนะครับ ก็ลองลองดูกันได้นะครับ ทำไมมันแบบ ทำไมเขาไม่อะไรกันเนาะผมก็งง มันน่าจะบั๊กนะ ally น่าจะบั๊กนี่ ผมว่าเฮ้ยแล้วจะมาทำไมตรงเนี้ย โอ้ชิบหายแล้วแล้วเขาจะมาทำไมตรงนี้วะ นี่ มาแล้วเฮ้ย ผมชอบอะเจ้าทะเล map นี้คือมันแตกต่างจาก map อื่นมากๆนะครับผมชอบตรงนี้เลย โอเคบินไกลๆหน่อยผมจะ save save ตัวเองหน่อยนะครับโอ้ ไปแล้วเจ้าทะเล จุกเก่งมากนะครับ โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่งจุกโคตรเก่ง ปูนไอ เอาเลย สู้มัน สู้มัน เลือดยังไม่ลดเลยนะน่าจะเป็นลิงตัวอื่น อือ ไม่รู้ว่าจะได้ทุกคนหรือเปล่านะครับผมนะคนดู เออเดี๋ยวเราก็มาดูคลิปนี้ดูคลิปนี้เลยดีกว่านะครับ ถ้าได้คนเดียวมันก็เกินไปนะพี่เบคนะ เพราะว่าช่วยกันตีเยอะแยะมากมายเลยนะโอเคพอก่อนไปล่างโอเคไปละ น้องๆพี่ขอโทษนะถ้าเกิดว่าใช้ skill โดนขอโทษจริงนะครับ ขอโทษจริงๆดูดิปลาไหลเผือกนี่คือแบบไม่ใช่ปลาไหลเผือกมันเหมือนเป็นไดโนเสาร์นะครับเออมันเหมือนเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรสักอย่างที่มันอยู่ในน้ำมาคนดูครับเออมันไม่ได้แบบว่าเหมือนกับเป็นแบบพวกเจ้าทะเลเหมือน Blox Piece อะไรประมาณเนี้ย Blox Fruits อ่ะเออนะครับผมนะคนดูมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงมันแตกต่างเลยนะครับและภาพค่อนข้างเออสวยจริงๆนะสำหรับลิง King Legacy เนี่ยนะครับผมลิงอะไรล่ะ King Legacy นะครับดีมากๆนะครับสำหรับการอัปเดตนี้นะครับถือว่าพอใจเลยแหละนะครับ ใช่เพราะว่าเขาไม่ละทิ้ง โลกเก่านะครับผมชอบตรงนี้มากๆนะครับซึ่ง Blox Fruits นี้ ละทิ้งโลกเก่าเกินนะครับผมโอ้โหแบบไม่ทำกันเลยนะไม่รู้ว่าครั้งหน้าอัปเดตหน้านี้เขาจะทำเวอร์หรือเปล่านะครับของ King Piece นะเราต้องรับชมด้วยละกันนะครับอันนี้ก็ map ไทยของเรานะครับก็ถือว่าเวอร์มากๆระดับโกอินเตอร์เลยนะครับผมสำหรับ โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับก็ใกล้จะตายแล้วแหละนะครับเจ้าทะเลนะคนดูครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้ทุกคนหรือเปล่านะครับหรือว่าได้แค่คนเดียวนะครับเราต้องลุ้นกันด้วยโอ้โอ้เกือบตาย โอ้เกือบตายเลยโอเคฮิวก่อนละกันนะครับ นี่แหละสวยงามเลย โอ้ โอ้จะตาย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  ฟุบ ไปก่อน ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเดี๋ยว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 จะตาย โอ้โหผมตาย คนดูประตูเปิดไหม ประตูน่าจะเปิดนะครับผมคนดูครับเออแล้วเราได้อะไรมาไม่รู้อะ ผมตายพอดีเลยนะครับผม โอ้ผมล่วงเลยผมโดนฆ่าปะ โอ้เซ็งเลยไม่น่าจะได้อะไรนะผม นะครับกล่องก็น่าจะโดนแย่งแล้วแหละนะครับ <laughs> โอ้โหไม่ได้เลยเลยอ่ะ คนดูน่าจะไม่ได้เลยเลยนะเนี่ย ผลเจมดาบเนี่ยครับผมเขาได้ผลเจมดาบนะ เราต้องมาดูว่าใครได้นะครับผมโอ้โหดีใจคนได้ด้วยนะ ผมไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้โห easy easy ถามไหมว่าใครได้ เออน่าจะได้เจมเพิ่มป่ะไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้นะ เนี่ยมีคนลองไปด้วยนะครับผมเห็นปะ มีคนตายเหมือนเราด้วยมั้งนะครับผมนี่นะครับเราก็สู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสู้ยากนะครับเจ้าทะเลแล้วก็ถ้าได้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ดาบด้วยนะครับอยู่ในกล่องเจมนะ เราจะได้ดาบแล้วก็ได้อะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับผม นะครับนี่เห็นปะ โอเค ก็เกาะก็ประมาณนี้นะครับ เกาะหายไปยัง เกาะหายไปแล้วนะครับผมนี่เกาะหายไปแล้วนะครับ โอเค นะคนพวกนี้น่าจะได้นะครับคนดูคนนึงนะ อ่า โอเค ถามเขาไหม ได้ ได้ ได้ดาบอะไร ใครได้นะ มาแล้วเจ้าของเรือ โอเค อ๋อเขาได้ผลสายฟ้าเหรอ สายฟ้าอ๋อได้ผลสายฟ้ามานะครับน้องเขาได้ผลสายฟ้ามาเราจะได้ผลแล้วก็ดาบอยากเห็นอะ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ เราตีได้แล้วนะครับผมแต่ก็ผมไม่ได้เลยเลยนะครับเอาละเดี๋ยวครั้งหน้าผมมาไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเราทำการตามดีกว่านะครับผม ตัวจริงตัวจริงโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องทำงานขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะถึงเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับบ๊ายบายครับ see you see you.